ผมบอกตามตรงเลยผมก็แย่อยู่ผมแย่จริงๆถ้าไม่แย่ผมไม่โพสหรอกผมขายรถออดี้อะรถออดี้ที่ผมไม่อยากขายแต่มันจำเป็นที่จะต้องขายผมขอตอบไปครั้งเดียวแล้วก็จบเลย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
คือพี่เข้าใจไหมผมไม่ได้อยากจะพูดหรืออยากจะพาดพิงใครเลย แต่มีคนมาถามตอนผมไลฟ์สดซึ่งผมรู้แล้วว่ามีคนมาถามแน่นอนแต่ผมขอตอบไปครั้งเดียวแล้วก็จบเลยหลังจากนี้ผมจะไม่พูดไม่ตอบไม่อะไร ผมรอแค่ได้เงินผมคืนแค่นั้นแค่ครั้งเดียวผมพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วหลังจากนี้ก็ผมก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วใครถามใครเม้นอะไรมาเรื่องอะไรผมก็ไม่ได้พูดนะผมบอกแล้วว่าผมพูดสั้นๆง่ายๆรอบเดียวรอบนี้จบเลย ผมไม่มีดึงดราม่าไม่มีโน่นนี่นั่นผมมีแต่พูดความจริง นะครับผมกับเรื่องที่เกิดขึ้นแค่นั้นเลยแล้วหลังจากเนี้ยหลังจากคำพูดผมเนี้ยไปแล้วผมไม่พูดอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมา ไลฟ์สดบ้านพี่สาว ผมมาทำงานเพราะช่วงนี้ถามว่าผมแย่ไหมช่วงนี้ผมแย่มากจะคืน ปลายปีต้นปีไม่เกินปีใหม่ เราคุยกันว่าต้นปีไม่เกินปีใหม่นะที่จะคืนแต่แล้วผ่านมาเนี่ยเดือน8แล้วเดือนนี้ แล้วเมื่อวานเป็นวันที่2มันครบ5 เดือนแล้ว ผมทักไปแบบไม่มีคำตอบไม่มีอะไรเลยผมก็เลยนั่นเลือกที่จะโพสต์เพื่อที่แบบว่าให้แบบ ผมอยากได้ตรงนี้คืนเพราะ ผมก็แย่อยู่ นั่นแหละครับทีนี้ก็คุยกันสรุปกันง่ายๆก็คือ วันที่20ผมขอ 30,000 วันที่30ผมขอ 30,000 และวันที่ เดือนหน้าก่อนวันที่12ผมขอ 40,000 3 งวด แล้วทุกคน รอดูว่า ผมจะได้ไหม แล้วผมพูดแค่นี้เพราะง่ายๆเลยผมบอกตามตรงเลยผมก็ แย่อยู่ ผมแย่จริงๆถ้าไม่แย่ผมไม่โพสหรอก ผมแย่แม้กระทั่งผมขายรถออดี้อะ รถออดี้ที่ผมไม่อยากขายแต่มันจำเป็นที่จะต้องขาย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ